ต้นหนึ่งแล้วนะ
สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรวันนี้มาดูแปลงนาของ
สุภกิจ
สุภกิจ ที่ไหนนะเขาเรียกเจ้าของนา
ที่ของมะพร้าวศรีนคร
ของมะพร้าวศรีนคร โอเคได้หว่านใบหยกไปแล้วตรงนี้แปลงนี้กี่ไร่นะ8 ไร่เนาะ
ใช่
ดูครับเขียวใบตั้งครับ ผิดกับแปลงนู้นเลย
เดินไปอีกได้นะพี่ ลองไปดูวิ่งจะ
ข้าวก็แตกกอ กำลังแตกกอโอ้โหสวยมากเลยครับ เขียวครับแต่ไม่เขียวมาล่อแมลงครับ หวานไม่ยกไปแล้วจะเขียวใบตั้ง
รอมาเลย เขียวเข้ม
เขียวเข้ม
ก่อนไปได้สัก สิบกว่าวันแล้วมั้ง
ข้าวอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
51 วัน
51 วันแล้ว โอ้51 วันแล้วครับข้าวพันธุ์อะไรวะ
กข49
กข49 8 ไร่ โอ้แน่นมากเลยเนาะ นี่ครับ8 ไร่ยาวแถวยาวไปถึงนู่นเลย เดี๋ยวเรามาดูผลผลิตกัน ว่าจะได้ไร่ละตันไหม โอเคขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ